ดูผลงานของน้องไบร์ทตอนที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลยผลงานน้องไบร์ทเสร็จแล้วค่ะ โอ้เยอะเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเจอทำอะไรคะ
มาทำ activity ค่ะ
ทำ activity น้องไบร์ทอยากจะมาทำ DIY ระบายสีใช่เปล่า ขอหมอม้านะคะ อยากจะมาระบายสีเดี๋ยวให้เขาเลือกกันนะคะ อันนี้แม่ฝนคิดว่าน่าจะมีอยู่ในทุกห้างนะ แบบมันจะมีแบบเป็นมุมมุมมุมหนึ่งเนาะ ก็จะมีแบบว่าโต๊ะโต๊ะให้เด็กๆเล่น อ่ะพี่ไบร์ทเลือกก่อน พี่ไบร์ทจะเอาอะไรวันนี้ ล่ะ หลังจากที่น้องไบร์ทเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกชุดเด็กใช่ไหมเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงบัลเล่ สิ่งที่เขาจะมีมาให้คืออะไรบ้าง
ไม้จิ้มฟันกะ
มีไม้จิ้มฟันค่ะ อุปกรณ์จะมีไม้จิ้มฟัน cotton bud มีทิชชู่ แล้วก็จะมีกล่องสีมาให้ โอ้ละเลงใหญ่ดูตั้งใจมาก ค่อยๆนะคะ ระวังมันออกขอบนะคะ
ไม่ลบไปแล้วลบหลายทีแล้วมามา
ได้เลย แม่ว่ากิจกรรมนี้เป็นอย่างหนึ่งนะ ช่วยฝึกสมาธิให้เด็กน้อยด้วยนะคะ จากที่แรกเมื่อก่อนนะ ระบายแบบละเลงเลอะเลอะขอบตลอด <laughs> หัวเราะหัวเราะรู้ตัวใช่ไหม เลอะขอบตลอดเลย ฝึกหลายๆรอบแล้วเราก็จะเก่งขึ้นใช่ไหมคะ โอ้โห ใส่ผมน้องน้องเป็นฝรั่งเหรอลูก
ไม่ใช่ผมก็ต้องเป็นสีเหลือง
อ๋อผมต้องเป็นสีเหลืองก็นึกว่าน้องเป็นฝรั่งถ้าน้องเป็นคนไทยก็ผมสีดำอ่ะ
ผมสีดำมันไม่สวย
อ๋อไม่สวยเป็นผมสีเหลืองใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันมีเส้นเป็นสีดำมาไว้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้องไบร์ทตอนที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ว่าจะมีสีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างเนาะโอเค ตั้งใจมากตั้งใจมาก โอ้ สวย สาวน้อยชุดบัลเล่ ใกล้เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรต่อคะ ระบายเสร็จแล้วทำอะไรต่อ เอาเข้าตู้อบใช่ไหมคะ อ้าว ค่อยๆยกเอาไปให้พี่เลยค่ะ น้องไบร์ทค่อยๆยกเอาไปให้พี่เลย ผลงานน้องไบร์ทเสร็จแล้วค่ะ ว้าย อ๋อ หูอีกข้างหนึ่งลืม ลืมหู หูแหว่งไปข้างหนึ่ง อ่ะ ใส่หูไปอีกข้างหนึ่ง อ้าว เติมหู หูไม่กี่ข้างนะคะ สองข้างแล้วนะ โอเค อ้าว พี่ไบร์ทยกไปให้พี่ พี่ต้องเอาไปทำอะไรต่อคะ พี่จะไปเข้าตู้ไบร์ทดูดิ พี่จะไปเข้า เหมือนอบขนมเลย พี่เอาไปเข้าตู้แล้ว
จะยากกว่าไหม
อุ้ย เสร็จแล้วไป ว้าว มาดูกันมาดูดู ว้าว สวย เธอ เธอ ขอบคุณค่ะ เอ้ย เอามานั่งตรงนี้ก่อน โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ โชว์รูปให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ว้าว สวยหรือเปล่า ถ้าใครชอบ อี พี ของน้องไบร์ทชอบช่องของเรา อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยการทำอะไรคะ อย่าลืมเลยคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ใช่ไหม กดติดตามกระดิ่ง
กริ๊งกริ๊ง
กลิ้งกลิ้งโอเคนะคะ อ่าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคนก่อนเร็ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ เย้